ระหว่างเสือผู้ล่าเดี่ยวที่น่าเกรงขาม กับสิงโตผู้ครองฝูงที่ยิ่งใหญ่ ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าป่าตัวจริง เสือเป็นนักล่าเดี่ยวแต่แม่นยำ มีกำลังกัดมหาศาลและเล็บที่แหลมคม สามารถล้มเหยื่อใหญ่ได้เพียงพริบตาเดียว การกัดตรงคอทีเดียวก็แทบจบเกม สิงโตใช้การล่าเหยื่อแบบฝูง ใช้พลังและความสามัคคี แต่หากต้องต่อสู้ตัวต่อตัว มันก็ยังแข็งแกร่งด้วยขากรรไกรและแผงคอที่หนา สามารถป้องกันการโจมตีได้ดี แล้วถ้าเสือกับสิงโตต้องเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัว ในน้ำหนักที่เท่ากัน ใครจะเป็นต่อ เสือมีพลังการกัดและเล็บที่แข็งแรงกว่า ใช้การพุ่งใส่แบบรวดเร็วและจบอย่างเฉียบคม ส่วนสิงโตได้เปรียบตรงประสบการณ์การต่อสู้ เพราะตัวผู้มักต้องคอยปกป้องฝูงอยู่ประจำ ถ้าเป็นการปะทะกันสั้นๆ เสืออาจได้เปรียบเพราะแรงกัดและความคล่องตัว แต่ถ้าเป็นการต่อสู้แบบยืดเยื้อ สิงโตน่าจะมีความอึดกว่า และมีเกราะธรรมชาติอย่างแผงคอช่วยป้องกัน แต่ศึกนี้น่าจะไม่มีผู้ชนะตายตัวครับ เพราะเสือคือเจ้าป่าในโลกแห่งความเงียบ ส่วนสิงโตคือเจ้าป่าในโลกแห่งฝูงชน ทั้งสองต่างก็ครองบัลลังก์ของตัวเองอย่างสมศักดิ์ศรี